สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาตามกันต่อนะครับในสูตรนี้นะครับที่ผมเกริ่นไว้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับก่อนที่จะไปดูในชุดโค้งสุดท้ายถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในชุดไหนนะครับก็รอในคลิปถัดไปจะมาสรุปนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะในงวดนี้ต้องเน้นแล้วเพราะว่าพลาดมา2งวดแล้วเนาะ นะครับแต่ว่าสูตรก็จะมีเข้ามีหลุดเนาะปะปนกันไปนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรบนเนาะซึ่งผมสังเกตดูเนี่ยหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ย ในตัวนี้มันจะมาเป็นเด่น ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งแหละมานะครับก็คือ เนี่ย ก็คือจะเป็นตรงนี้แหละ เนี่ยงวดนี้ก็มา1เนี่ยงวดนี้2กับ5ก็มาทั้ง2ทั้ง5เลยเนี่ย ก็คือเอาในตำแหน่งตรงเนี้ย เนี่ย8กับ1นี่ก็มา8กับ1ด้วย งวดก่อน5กับ8นี่ก็มา5เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับอันนี้อาจจะดูงงๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูแบบ ให้ดูง่ายๆแล้วกันนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ก็ในงวดนี้316351เนาะนะครับก็ถ้าเราจะหาในงวดถัดไปนะครับอันนี้จะเป็น งวดของอาทิตย์ที่แล้วเนาะ นะครับเนี่ย ก็คือเราจะหาในงวดนี้แหละก็ไปเอางวดล่วงหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ นำหลักแสน หลักแสนนะครับบวกกับหลักพันแล้วก็หลักร้อย แสน บวกหลักพัน6หลักร้อยเป็น3ก็จะได้นะครับในที่3บวก6ได้9 9บวกกับ2ได้ บวกกับ3เราได้12เพิ่มแต้มไป แล้วก็ลดแต้มมานะครับลดมาอีกนี่ นั่นแหละลดมาแค่นี้นะครับซึ่งนั่นแหละที่ดูเมื่อกี้เนี่ย ตัวเด่นก็คือ มันจะเป็นในตรงนี้ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ0แล้วก็3เนี่ย ก็ได้0กับ3เนี่ย สูตรนี้ก็จะประมาณ8คู่ นะครับ8ชุดกำลังพอดีส่วนตัวที่จะมาจับเลยเราก็เอาในงวดก่อนหน้านี่แหละ เอาในตรงนี้นี่แหละนะครับ ลดแต้มเนาะลดแต้มแล้วก็เพิ่มแต้มนะครับ ลดแต้มมาเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เป็น6เนาะเอา6มา ก็คือในตำแหน่งในหลักพันนี่แหละ เอา6มาตรงนี้ นี่แหละก็เพิ่มแต้มลดแต้มเนาะเพิ่มไปนะครับก็เป็น6 7แล้วก็8ลดมาเนาะก็จะได้5นะครับ นะไม่ใช่ลดมาก็ลบลดแน่คนละลดมา <laughs> นั่นแหละนะครับแล้วก็สำหรับในผลในงวดถัดมานะครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 0 0 5 5 2 3 5 นี่แหละเห็นไหมครับ ก็มา 35 นี่ งวดถัดไปก็ทำเหมือนกันนะครับ นำหลักแสน บวกกับหลักพัน5บวกกับหลักร้อย2นี่ ก็จะบวกกันได้ 7 เพิ่มแต้มไปเป็น 8 ลดแต้มมาเป็น 6 แล้วก็ 5 เหมือนเดิมเราจะเอาในตำแหน่ง 2 ตำแหน่งตรงนี้มาเป็นในตัวเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว ก็สูตรเนี้ยนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะไม่ได้ปักหลักว่าจะมาบนนะครับหรือจะมาล่าง เหมือนเดิมเลยเราจะเอาในหลัก พันนี่แหละงวดแล้วก็เอาหลักพันนะครับ จับมาเพิ่มแต้มเป็น 6 เป็น 7 แล้วก็ลดมานะครับ ก็จะได้ 4 นั่นแหละนะครับแล้วก็ผลในงวดถัดมาในเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ 5 4 6 9 7 5 เนาะ ก็มาบนงวดก่อนก็มาบน 35 เนาะหรือว่าสูตรนี้จะมาบนเนี่ย ต่อมางวดถัดมาเนาะ หลักแสน5บวกกับหลักพัน6หลักร้อย9 5บวก6ได้11เนาะมาบวกกับ9ก็จะเป็น0เพิ่มแต้มไป ลดแต้มมาก็เอา2เอา8กับ1ตรงนี้2ตำแหน่งตรงนี้8คู่เหมือนเดิมเนาะ กำลังพอดีเนาะ8คู่นะครับไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ตัวที่จะมาจับก็คือหลักพันนี่แหละ6ลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มก็จะเป็น7แล้วก็8นะครับ นั่นแหละก็ผลในงวดถัดมา แล้วก็ออกในที่ใน6 1 1 7 6 8นั่นแหละก็มาในที่ในนะครับ17เนาะเนี่ยมา8 6ด้วยมาบนล่างเลยงวดนี้ ถัดมานะครับหลักแสนนี่ก็คือ6หลักหมื่น1หลักพันหลักพัน1นะครับหลักร้อย7 6บวกกับ1ได้7 7บวกกับ7ได้14เนาะเพิ่มแต้มไป ลดแต้มมาก็เอา2แล้วก็5ไปเป็นในตัวเด่น ง่ายๆเนาะสูตรนี้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับยังไงก็ขอให้ เดินดีต่อเนื่องนะครับ ตัวที่มาจับเลยก็เป็นหลักพันเนาะ1ลดแต้มเป็น0เพิ่มแต้มเป็น2แล้วก็3นะ8คู่เหมือนเดิมนะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน8 7 0 2นะครับแล้วก็4 5เนี่ยก็มา2002เนาะ เกือบมา4 5แล้วนะครับถ้าเพิ่มไปอีก ต่อมานะครับในงวดที่แล้วเนาะนะครับก็หลักแสน ก็จะเป็น8นะครับบวกกับหลักพันเป็น0หลักร้อยเป็น2ก็ได้10เนาะได้0เพิ่มแต้มไปเป็น1ลดแต้มมาเป็น9แล้วก็8แล้วก็เอาตำแหน่งตรงนี้8แล้วก็1เนี่ย ไปเป็นในตัวเด่น ตัวที่จะมาจับก็คือหลักพันนี่แหละนะครับ0ลดแต้มมาก็จะเป็น9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0 1แล้วก็2ผลในงวดที่แล้วนะครับก็วันที่25นะครับลาวพัฒนาออก3 9 0 1 9 2นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็มานะครับมาในที่ในตัวกลับนะ01นี่นะครับก็ เกือบเป็น92เนาะนี่เป็น82นั่นแหละก็เข้านะครับเข้ากิ่งมาแล้ว อันนี้เป็น02มาล่างเนาะ อันนี้17นะทั้ง17ทั้ง68เลยงวดนี้ นี่คุ้มเลยเนาะ มา61นี่กับ5ตัวด้วยนี่กับ6ตัวด้วย งวดนี้นี่ก็จะเป็นในที่ใน57เนาะ แล้วก็35ก็มาบน บน บนล่าง ล่างล่าง มาล่างแล้ว2งวดเนาะ3งวดเลยจากงวดนี้นี่ ไม่มีบนก็งวดนี้นะครับจะบนหรือล่างนี่ก็ยังไงก็ติดไว้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็8คู่เองนะครับเนาะน้อยกว่าที่ผมคัดให้ในโค้งสุดท้ายเนาะแต่โค้งสุดท้ายนี่มีเน้นๆ6คู่ด้วยนะครับก็0เหมือนเดิมเลยหลักแสนเป็น3หลักพันเป็น0หลักร้อยเป็น1 3บวกกับ0ได้3 3บวกกับ1ได้4เพิ่มแต้มไปเป็น5ลดแต้มมาเป็น3แล้วก็2เอาใน2ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นเด่น2แล้วก็เด่น5ในงวดนี้ ตัวที่จะมาจับหลักพันก็คือ0นะครับ ลดแต้มโอ้ยเลขสิบอกตัวเก่าบ่ครับ เพิ่มแต้มก็จะเป็น1แล้วก็2นะครับ ก็มีโอกาสนะครับเนาะในงวดที่แล้ว0201อาจจะมา02อีกก็ได้เนาะหรือจะเป็นใน05ใครที่ชอบนะครับก็นำไปจับกันได้นะครับนี่แหละ ก็ลองไปดูนะครับเนาะ ดูงวดที่มันเป็น81ก็มาในแถวเดียวกันเนาะ มาเดินตำแหน่งเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าในงวดนี้2กับ5เนี่ยเหมือนกันกับในงวดก่อนหน้าเนี่ย หรือว่ามันจะมาในแถวตรงนี้อีก ไม่ก็ใกล้เคียงกันนี่แหละเนี่ยสองแถวนี้แหละ เนาะสี่คู่นี่แหละนะใครทุนน้อยก็ลองจับไปแค่ในสี่คู่นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับเนาะ นะครับหรือถ้า มัน8คู่มันเยอะนะครับหรือลองมาจับกับในเลขตำรานะครับเนาะเผื่อเยอะนะครับก็ลองมาตัดในเลขนะครับนามสัตว์เลขตำราฟันนะครับก็ในงวดที่แล้วเนาะ87นี่ถ้าว่า8คู่มันเยอะนี่นะครับก็มาดูในตรงใน2ตัวล่างเนาะดูในหลักพันแล้วก็ในหลักร้อยเนี่ย0กับ2เนี่ย0กับ2นี่ ก็เอาแถวบนแถวกลางแถวล่างนี่นะครับ3แถวนี้ นั่นแหละก็ มีตัวไหนบ้างในนี้ เนี่ย ก็มี08เนาะ เนี่ย89 89มีไหม89มีอยู่ก็จับไว้นะครับ08มีไหม08มีอยู่ก็จับไว้นะครับ81มีไหม81ก็มีก็จับไว้82ก็มี นะครับ19มีไหม19ไม่มีก็ตัดไปก็แสดงว่าไม่มีตัดไป1001ก็มีนะครับ11มีไหม11ไม่มีก็ตัดไปนะครับนี่แหละจะได้น้อยๆ12มีไหมตรงนี้12ไม่มีก็ตัดไปนั่นแหละก็แสดงว่าเหลืออยู่89 80 81 82 10นี่แหละนั่นแหละก็คัดให้มันน้อยๆกว่าเดิม ลองดูงวดก่อนหน้าก็ได้นี่ งวดนี้นี่ นะครับ ก็เราได้ในชุดนี้แล้วเนาะจะคัดให้มันเหลือน้อยๆก็ไปดูในนะครับ2ตัวล่างเนาะแล้วก็จะเป็น17นี่แหละหลักพันกับหลักร้อยเนี่ย17แถวเดียวกันกับ17นี่ ก็นับลงมาข้างล่าง3แถวเนาะ1 2 3 3แถวนี้ ก็ดูในชุดเมื่อกี้นี่ มันมีเลขไหนบ้าง ลองดูมุมกว้างๆให้นะครับ นี่ ในชุดนี้ครับแถวครับ17นะครับเนี่ย ก็มีตัวไหนบ้าง2มี2ไหนบ้าง20มีไหม20มี ก็เก็บไว้21มีก็เก็บไว้22มี23มีก็เก็บไว้5มีไหมตรงนี้50ไม่มี50ไม่มีก็ตัดไป51มีไหม51ใน3แถวนี้นะครับเนาะ1 2 3นี่51ไม่มีก็ตัดไป52มีไหม ตัดไป53มีไหมไม่มีตัดไปเนี่ย ก็จะเหลือในชุดที่มันเป็นเด่น2เนี่ย เหลือแค่4ชุดเองเนาะ นะครับ นั่นแหละก็ไล่ไปก็เข้าแต่งวดนี้ไม่เข้านะครับเนาะ เนี่ยถ้างวดล่าสุดเนี่ยถ้าได้8คู่แล้วเนี่ยยังเยอะนะครับก็มาดูในที่ใน01นี่แหละ01มีตัวไหนบ้าง1 2 3แถวเนาะ ก็29มีไหม29ไม่มีก็ตัดไปใครชอบก็นำไปจับไว้02ก็มีเก็บไว้21ไม่มีตัดไป22ไม่มีนะครับ59ไม่มีตัดไป50มี51ไม่มี52ก็ไม่มี นี่แหละ ที่กากบาทไว้นี่ก็คือไม่มีในนี้ ที่เหลือก็จะเป็นที่ใน20 50 22นี่แหละ ก็ขอให้มาแบบนี้อีกแล้วกันเนาะ3คู่เองนะ20 22 50นะก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันใน3คู่นี้ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้นำไปซื้อนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะก็สนับสนุนนะให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อนะครับเนาะนั่นแหละก็ ต่อยอดมาจากในสูตรนี้แหละ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะเป็นสูตรเดิมนะครับเนาะแค่ปรับสูตรเนี่ยเพราะว่าผมสังเกตว่ามันนะครับมันมาในตัวเด่นเนาะนะครับ เนี่ยในมุมเนี้ย ในมุมบนสุดเนี่ย มันติดตัวเด่น มาทุกงวดเลยตั้งแต่ทำมานะครับเนี่ย03เนาะก็มา3 58ก็มา5 81ก็มาทั้ง1ทั้ง8 25ก็มาทั้ง2ทั้ง5เนาะ81นี่งวดที่แล้วนี่ก็มาใน1เนาะแล้วก็นี่แหละ25ในงวดล่าสุดลองดูว่าสูตรมันจะเดินดีต่อแบบนี้ไหมนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันเนาะในคลิปถัดไปนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ